ตำนานหวยข้างเคียงที่โดนจุ๊บแจงแสงอุสาไปตอนนี้ได้คืนแล้วนะจ๊ะ อสมก็คือจกไป นะ อสมที่มาทำแผลให้คุณตาไปที่จกหวยไปก็คือตอนนี้เอามาคืนแล้ว ก็จะมาขอขมาคุณตาแต่ว่าไม่ได้มายกเลิกคิวไปก่อน เออ คุณตาก็ขอขอบพระคุณทุกฝ่ายต่างๆขอบคุณพี่หนุ่มเอ่ยอะไรเอ่ยตอนพี่หนุ่มทำเทปนี้ก็ขำอยู่นะแต่ว่ามันก็โป๊ะอะเธอจะใครเอาไปแล้วก็คือตอนไปขอกลับมาก็ เอาฉีกฉีกเป็นป่นป่นแต่ว่าฉีกอีกเบอร์นึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วตำรวจก็ไปประกอบมหากาพย์พอสมควรถามว่ากว่าจะได้ คืนก็ยากก็เย็นนะ อ่ะแล้วก็แม่ค้าหวยนะคะก็หอบเอ่อแผงหวยมาให้ตาอ้ายนะหยิบสุ่มมาอีกใบหนึ่งอะ happy ending นะ อย่าไปจกขโมยกันเลย นะอย่าไปขโมยของนะลุงแกก็แก่ๆนะตานะเออจะมีโชคมีอะไรรางวัลข้างเคียงที่ตาได้ก็หลักแสนนะคะคุณนาอืม